สืบเนื่องมาจากประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ หลังจากพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ในช่วงข้ามวันที่ผ่านมา และเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นกระแสที่ฮือฮา อีกทั้งประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ยังคงจับจ้องถึงเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเหล่าบรรดาข้าราชองครักษ์ทหารหญิง และผู้ที่เสด็จติดตามอย่างใกล้ชิด เพราะในขณะนี้ในหมู่นักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยหลายฝ่ายและนักการเมืองพรรคฝ่ายค้าน ต่างก็ได้ออกมาเพ่งเล็ง และวิพากษ์วิจารณ์ถึงเงินงบประมาณต่างๆ ของเหล่าข้าราชองครักษ์ และผู้ที่เสด็จติดตามนั้น ซึ่งมีเงินจำนวนงบประมาณที่มากเกินไปใช่หรือไม่ โดยในวันนี้ใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ สำหรับนักการเมือง เงินจำนวนนี้เช่นเดียวกับเงิน แปดพัน กว่าล้านบาทซึ่งเป็นจำนวนเงินเล็กน้อยที่จ่ายไปโดยแบบไม่คิด แม้กระทั่งเงินอื่นๆอีกมากมายที่แฝงอยู่ตามหน่วยงานต่างๆ โดยได้มีการสรุปรายชื่อและเงินเดือนของเหล่าบรรดาข้าราชองครักษ์ทหารหญิงตระกูลสิริวชิรภักดิ์ซึ่งมีทั้งหมด สิบเก้า คน โดยได้รวมเป็นเงินที่มากถึง เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสาม บาทต่อเดือน หรือ แปดจุดเจ็ด ล้านบาทต่อปี และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ เมื่อได้มีประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายตาดีซึ่งเป็นเฟซบุ๊กของคุณภูติการสายศรีมา เขาได้ซูมเข้าไปเห็นถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชนิดต่างๆ ที่ประดับอยู่บนตัวของพันโทหญิงคุณหญิงออนอนงสิริวชิรภักดิ์ ถึงแม้ว่าภาพนั้นจะเห็นไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ดูเหมือนกับว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชนิดต่างๆที่ได้วงเอาไว้ในภาพนั้น เป็นเครื่องราชจุลจอมเกล้าใช่หรือไม่ และถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพันโทหญิง คุณหญิงออนอนงสิริวชิรภักดิ์น่าจะเป็นอีกหนึ่งในคุณหญิงใหม่ อีกรายใช่หรือไม่ และเธอติด บ้างยศพันโทแล้ว และเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เพราะถ้าดูจากบ้างยศของเธอแล้ว น่าจะได้มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เป็นพันโทแล้วอีกด้วย หลังจากเมื่อปีก่อน เธอเพิ่งได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เป็นพันตรี และสำหรับพันโทหญิง คุณหญิงออนอนงสิริวชิรภักดิ์คงจะแค่รอการประกาศอย่างเป็นทางการในราชกิจจานุเบกษาก็แค่นั้นเอง และนอกจากนี้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย ต่างก็ได้รีบไปเช็คดูข้อมูลต่างๆของเธอในทันที โดยได้มีการพบว่า ในราชกิจจานุเบกษาล่าสุดที่ผ่านมา เธอเพิ่งได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งพันตรีเมื่อต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นว่า นอกจากเรื่องของการให้เครื่องราชต่อสตรีที่ใช้คำนำหน้านำว่าคุณหญิง ท่านผู้หญิง ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้สมรสแล้วก็ตาม แต่ธรรมเนียมใหม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของการให้เครื่องราชติดยศไปก่อน แล้วค่อยมาประกาศลงราชกิจจานุเบกษากันทีหลัง เพราะในขณะนี้บรรดาคุณหญิงใหม่ทั้งหลาย สามถึงสี่ คนก่อนหน้านี้ ก็ยังไม่ได้มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเลยสักคน ปลออีกทั้งก็ยังได้มีหลายฝ่ายที่ได้ตั้งข้อสงสัยว่าเครื่องราชจุลจอมเกล้านั้นน่าจะเป็นเข็มที่ห้อยกับแพรสีชมพูซึ่งในภาพโดนบังอยู่มากกว่าไม่ใช่เข็มในวงแดง และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็แน่นอนว่าประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นต่างก็ให้ความสนใจถึงเรื่องนี้กันเป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ได้รีบเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันในทันทีให้ยศเปลืองมากภูมิภาคชาติหน้าลูกหลานเหลนมีเชื้อสายเจ้าเยอะแยะไปหมดสมัครได้อีกไหมเพคะเทสดูว่าหนูได้อยู่นะอะไรครับเนี่ยหัวจะปวดเห็นแล้วมันหงุดหงิดบอกไม่ถูก และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการแสดงความคิดเห็นและการตั้งข้อสงสัยจากประชาชนชาวไทยบางส่วนก็เพียงเท่านั้น และสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบ อย่ากระพริบตา มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากที่คุณชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่เขาได้เข้าร่วมกิจกรรมดนตรีในสวนเพื่อความสุขและความหวังโดยจัดขึ้นภายในสวนรถไฟโดยได้มีการแสดงดนตรีและเต้นรำร่วมกันอย่างสนุกสนานซึ่งเป็นการสนับสนุนนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำดนตรีเพื่อความหวังสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองที่มีความสุขและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น และสำหรับกิจกรรมในวันนี้เองซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ได้สร้างความประทับใจให้กับประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นอย่างมากเนื่องจากคุณชัชชาติเขาได้ออกมาร่วมทำกิจกรรมร้องเพลงและเต้นรำกับประชาชนชาวไทยที่มาเข้าร่วมงานกันอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองอีกด้วย อีกทั้งในวันนี้เขาก็ยังได้ออกมากล่าวตอนหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเขาเชื่อว่ากรุงเทพเป็นมหานครแห่งความหวัง มีสิ่งดีๆมากมายแต่ยังไม่ได้เจียระไน และกิจกรรมในวันนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณสักบาทแต่เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของคนกรุงเทพซึ่งถึงแม้ว่าในวันนี้กทมจะเหลือเงินงบประมาณแค่เพียงเก้าสิบสี่ล้านบาทก็ตามซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดเพราะตนเองเชื่อว่าประชาชนทุกคนสามารถรวมพลังกันได้และที่ได้มานั่งฟังเพลงดูกิจกรรมในวันนี้ตนเองก็รู้สึกน้ำตาซึม เพราะไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้เร็วและจะมีดนตรีในสวนแบบนี้ไปทุกๆสวนทั้งขนาดใหญ่และสวนในชุมชนต่างๆลานกีฬาในชุมชนต่างๆเพื่อให้ทุกคนได้ฟังดนตรีได้ฟังศิลปะเหมือนกันทุกคน และเขาก็ได้ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมมือกัน และนอกจากนี้ในวันนี้เขาก็ยังได้ออกมากล่าวอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกด้วยว่า ในระหว่างที่เขาได้ออกมาพูดคุยถึงเรื่องนโยบายกับประชาชนกลุ่มความหลากหลายทางเพศที่งานภายมัน สองพันยี่สิบสอง อีกทั้งเขาก็ยังได้เป็นอีกหนึ่งบุคคล ที่ได้ออกมาสนับสนุนกิจกรรมนี้ เขาพร้อมที่จะเข้าใจใส่ใจพลเมืองทุกคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และเขาก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างทุกคน กรุงเทพต้องเข้าใจและมีจุดยืนที่ชัดเจน ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าแต่ละคนนั้นจะมีจุดยืนและมีความหลากหลายทางเพศอย่างไร อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้รวมไปถึงความแตกต่างทางความคิดทางการเมืองอีกด้วย อย่าทะเลาะเกลียดชังกัน ขอให้เข้าใจซึ่งกันและกัน แตกต่างกันได้ แต่อย่าทะเลาะและเกลียดชังกัน และหลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป นอกจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย จะได้ออกมากล่าวชื่นชมคุณชัชชาติแล้วนั้น อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ เขาก็ไม่พลาดที่จะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที เห็นงานดนตรีในสวนที่คุณชัชชาติไปร่วมด้วยนั้น เห็นแล้วน้ำตาไหล ไม่เคยคิดว่ากรุงเทพจะมีอะไรแบบนี้ และเสียดายที่ไม่สามารถกลับไปร่วมได้ แต่ดีใจที่คนกรุงเทพได้มีกิจกรรมที่ศิวิไลซ์เหมือนมหานครอื่นๆของโลก การเป็นมหานคร นอกจากจะต้องมีสาธารณูปโภคที่ทันสมัยที่รองรับคนเป็นล้านได้ มันต้องเป็นมหานครที่อุดมไปด้วยความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม ต้องมีดนตรี มีศิลปะ มีภาพยนตร์ ที่ทุกคนเข้าถึงได้ เหมือนที่เรามีที่นิวยอร์ก ลอนดอน และปารีส ดังนั้นเมื่อเห็นภาพในวันนี้ มีทั้งดนตรีและศิลปะ เลยดีใจแทนคนกรุงเทพ พวกคุณ deserve it และกรุงเทพต้องมีอะไรที่มัน traffic jam และ pollution มันต้องมีเรื่องดีๆบ้าง ขอบคุณคุณชัชชาติค่ะ และทั้งหมดนี้ซึ่งก็เป็นคำกล่าวขอบคุณจากอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ อีกทั้งในวันนี้ก็ยังได้เป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญ ครบรอบสองปีของการหายตัวไปอย่างลึกลับของต้าวันเฉลิม และจนมาถึงในวันนี้เขาก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรม โดยได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นอย่างอบอุ่น ครบรอบสองปีของการหายตัวไปของต้าวันเฉลิม โดยได้มีการชวนเพื่อนมิตรของต้าวันเฉลิม มาร่วมแบ่งปันความรู้สึกจากเพื่อนถึงเพื่อน และก็ได้มีการร่วมกันจุดเทียนแห่งความหวัง เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์แห่งศรัทธา เพื่อสิทธิมนุษยชนอีกด้วย และนอกจากนี้ก็ยังได้มีการแชร์รูปภาพของคุณชัชชาติ ที่เขาได้เดินถือถุงแกง เท้าเปล่าเดินเข้าวัด กันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ แต่ทุกคนจะทราบหรือไม่ว่า ภาพดังกล่าวนั้น เป็นภาพที่ต้าวันเฉลิม เป็นคนถ่ายให้กับคุณชัชชาติ ในขณะที่บรรดาเพื่อนสนิทของต้าวันเฉลิมกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ ตอนหนึ่งสมศรีบุญนำ เธอได้ออกมาเฉลยความหลังว่า บุคคลที่ถ่ายภาพของคุณชัชชาติ ถือถุงแกงเท้าเปล่า เดินเข้าวัดจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วประเทศไทยนั้น ก็คือต้าวันเฉลิมนั่นเอง ซึ่งในเวลานั้นคุณชัชชาติดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และกำลังติดตามคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีไปตรวจราชการที่ต่างจังหวัด ซึ่งคุณชัชชาติได้ใช้เวลาช่วงเช้าไปกับการออกไปวิ่งออกกำลังกาย ก่อนจะถือถุงแกงกลับมาใส่บาตรที่วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ และในจังหวะนั้นเองต้าวันเฉลิม ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณชัชชาติ ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพนี้เอาไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงกันจริงๆ และการที่ต้าวันเฉลิมเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของรูปถ่ายนี้ อีกทั้งยังรวมไปถึงการที่รูปถ่ายนี้ได้กลายเป็นไวรัลอันโด่งดัง จนมาถึงปัจจุบันนี้อีกด้วย และความสำคัญที่ไม่อยากให้ทุกคนลืมเลือนก็คือ ในวันนี้เป็นวันครบรอบสองปี ของการหายตัวไปอย่างลึกลับของต้าวันเฉลิมในประเทศกัมพูชาอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้